เอ้ยจูเนียร์ ถุงพลาสติกเยอะขนาดเนี้ยมันจะย่อยสลายหมดไหมนะ
ปักรู้ไหมเดี๋ยวนี้มีถุงพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้แล้วนะ
จริงเหรอ
ไปดู
ไปดู
ใช่แล้วครับ ถุงพลาสติกทั่วไปทำมาจากเม็ดพลาสติก ซึ่งได้มาจากน้ำมันปิโตรเลียม ผ่านการหลอมและเป่าเป็นฟิล์ม แต่ปัญหาคือมันย่อยสลายได้ยากมาก ใช้เวลาหลายร้อยปี ทำให้เกิดขยะสะสม และอันตรายต่อสัตว์กับสิ่งแวดล้อม ถุงพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้เพราะทำจากพืช เช่น ข้าวโพด หรือมันสำปะหลัง เมื่อใช้แล้วจุลินทรีย์ในดินสามารถย่อยสลายให้กลายเป็นน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ และปุ๋ยธรรมชาติได้
โดยในส่วนของโมเลกุลนั้น พลาสติกทั่วไปทำจากปิโตรเลียมโมเลกุลคาร์บอนยาว แข็งแรง ย่อยสลายยาก ส่วนพลาสติกชีวภาพทำมาจากพืช อย่างแป้งข้าวโพด หรืออ้อย มีพันธะจุลินทรีย์ย่อยสลายได้ง่ายกว่า โดยทั้งสองแบบต่างกันที่แหล่งกำเนิดและพันธะเคมี อย่างถุงพลาสติกชีวภาพ PLA ผลิตจากพืชย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ไม่ตกค้างนับร้อยปี ถือเป็นทางเลือกใหม่ที่ทั้งใช้ได้จริงและรักโลกไปพร้อมกัน ทุกวันนี้โลกยังใช้ถุงพลาสติกกว่าล้านล้านใบต่อปี แม้ถุงชีวภาพเริ่มมีมากขึ้น แต่ยังมีสัดส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับพลาสติกทั่วไป
และนี่คือเรื่องราวของถุงพลาสติกชีวภาพของเรา ผมอยากให้ทุกคนหันมาใช้ของรักโลกและรักสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ขอเชิญทุกคนหันมาร่วมใช้ถุงพลาสติกชีวภาพ หรือถุงผ้าเพื่อรักโลกกันมากขึ้นนะครับ ขอขอบคุณทุกความร่วมมือขอบคุณครับ